สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ที ซี Basketball Shoe Review นะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับ ตัว High Budget Shoe นะครับ ซึ่งมีชื่อที่เรียกว่า gt cut 1 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ มีคนตามหากันอยู่มากพอสมควรนะครับ เนื่องจากตัวนี้กลายเป็นของแรเรียบร้อยแล้วนะครับ performance ของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ traction นะครับ ในส่วนของ traction เนี่ยนะครับ traction ของ gt cut 1 จะมีลักษณะเป็นยางครับที่ไม่ค่อยมีความแข็งแรงมากเท่าไหร่ อ่า เราจะเห็นได้ว่ามันอ่อนมาก และลายของมันจะคล้ายๆกับยางรถยนต์นะครับ อ่า ซึ่งผม อ่า เอาไปเล่น outdoor นะครับ ก็จะเห็น รอยสึกหรอ อ่า รอยแบบ อ่า การใช้งานหนักมากๆจาก outdoor นะครับ เพราะฉะนั้นยางของ gt cut 1 นะครับ จะไม่ทน สำหรับ outdoor ก็จะทนมากๆใน indoor นะครับ อ่า แล้วก็ ไอ้คะแนน traction เนี่ยครับ จะอยู่ที่ ห้าทับห้า นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ อ่า สำหรับส่วนของ tag เอ้ย ส่วนของ cushion นะครับ ตัวของ cushion นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือส่วนของ drop in midsole นะครับ ก็คือ foam react ของเรา foam react จะมีความ นุ่ม อ่า มีความเด้งเหมือนกับรองเท้าวิ่งนะครับ อือฮึ เราก็จะเห็นได้เลย และในส่วน ที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ full length zoom strobel อ่า ซึ่ง full length zoom strobel นะครับ ก็จะอยู่ในรองเท้า เค ดี อยู่ใน อ่า Air Jordan สามสิบหก สามสิบเจ็ด นี่ครับ อ่า ในตัวของ cushion ก็จะมีความนุ่มความเด้งนะครับ พอผสมกันแล้วก็จะมีความกลมกล่อมนะครับ ทั้งนุ่มทั้งเด้งไปด้วยกัน โดยคะแนนโดยรวมของ cushion จะอยู่ที่ ห้าทับห้า นะครับ โอเคครับ มาอยู่ใน ส่วนของ looking and material นะครับ ในส่วนของ looking นะครับ เราก็จะเห็น จากมุมมอง ทั้งสองข้างนี้เลยเนาะอาจจะมีความสวยงาม ทางด้านดีไซน์เนาะแล้วก็ Material อ่าเรามาดูแยกกันเลย ในส่วนของ โลโก้ของ Nike นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับอ่าเพราะว่า โลโก้ของ Nike ไม่ได้มาแบบเต็มๆครับ มาแบบ รอยขีด swoosh อ่า ต่อมา เราจะมาดูที่ส้นเท้านะครับ ส้นเท้าของเราก็จะมีคำว่า Beyond กับ ตัวของ อ่า Cut Logo นะครับอ่าก็จะมีความ บ่งบอกว่าตัวนี้ก็คือ GT Cut นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีคำว่า Nike กับ จี ที นะครับอ่า Nike Greater Than แล้วก็ Cut Beyond อ่าอันนี้ก็คือ โลโก้คอนเซปต์ของอ่า shoe นี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่า Material ก็จะเป็นตัว Engineer Mesh ก็จะมีผ้าตะข่าย อยู่ตรงนี้นะครับอ่าเป็นการ ทำให้ รองเท้าเบาลงแล้วก็ ดีไซน์ออกมาได้สวย ลดน้ำหนักของรองเท้านะครับ ต่อมาเรามาดูที่ลิ้นนะครับ ลิ้นมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ มีโลโก้ Cut อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ด้านในรองเท้าก็จะมี Nike โลโก้แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งสื่อว่าตัวนี้เป็น GT Cut รุ่นที่ หนึ่ง นะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะมาดู องค์ประกอบสุดท้ายนะครับ ก็คือ ตัวของนี่ครับ ตัวของหน้าเท้านะครับ หน้าเท้าก็จะเป็นตัวโฟม นุ่มๆ อ่า ทำให้เรามี ความสบายในการใส่ อ่า มี comfortable มากขึ้น นิ้วโป้งไม่ชนกับหน้ารองเท้านะครับ โดย looking กับ material ผมให้ สี่ เต็ม ห้า ครับผม โอเคครับ มาในส่วนของ part สุดท้ายนะครับ part สุดท้ายก็คือ part ของ Lockdown กับ Sizing นะครับ อ่า ในส่วนของ Lockdown ตัวนี้ครับ อ่า ระบบร้อยเชือกนะครับ ก็จะให้มาเหมือนรองเท้า อ่า บาสเกตบอลทั่วไปนะครับ ก็จะมีรูร้อยเชือกปกติ สี่ รู ห้า รูนะครับ อ่า แล้วก็ตัวของ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวเคสนี่ครับ เพื่อป้องกันเท้าไม่ให้หลุดจาก footbed นะครับ เวลาเราเบรกซ้ายขวา อ่า แล้วก็ตัวของ Ankle Support นะครับ ให้มาแข็งแรงทนทาน ดี สามารถ อ่า ล็อกข้อเท้าได้ดี มี แรงดีดกลับได้นะครับ แล้วก็ตัว Torsion Support ก็มีความแข็งแรงดี รองเท้าบิดตัวได้เร็ว คืนตัวได้เร็ว อ่า แล้วก็ส่วนของไซส์นะครับ ไซส์ของ GT Cut หนึ่ง นะครับ ก็จะใส่ตรงไซส์ก็คือ เราใส่รองเท้าบาสเกตบอลรุ่นไหนไซส์ สิบ ยู เอส ก็จะใส่ ตัวนี้ สิบ ยู เอส นะครับ หรือว่า สิบสอง ยู เอส เราก็ใส่ตัวนี้ สิบสอง ยู เอส นะครับ อ่า ตัว Support แล้วก็ Lockdown Sizing นะครับ ผมก็จะให้คะแนนอยู่ที่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า ครับผม โอเคครับ มาในส่วนของสรุปนะครับ ในส่วนของ traction นะครับ มีความ คงทนใน Indoor ครับ แต่ไม่ทนใน Outdoor ในส่วนของ cushion เราจะมี Drop in Midsole อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ Zoom Air Strobel อยู่ข้างล่างนะครับ อ่า ซึ่งทำให้รองเท้านี้มีความนุ่มเด้งที่กลมกล่อมนะครับ ในส่วนของ Looking และ Material นะครับ ให้มา สมราคานะครับ มีความสวยงามทั้งมุมข้าง มุมบน แล้วก็มุม ข้างๆนะครับ อ่า ต่อมา Lockdown Support และ Sizing นะครับ ตัวนี้กลมกล่อมในเรื่องของ Lockdown อ่าอาจจะไม่ได้ safe มากๆ เพราะว่าเป็นรองเท้าข้อโล อ่า แต่ก็ให้ล็อกดาวน์มาดี และ Sizing ก็ สำหรับคนเท้าปกติก็ใส่ตรงไซส์นะครับ ส่วนใครที่เท้าบาน หรือเท้า สอง อี ก็จะเผื่อไป หนึ่ง เบอร์ ครับผม โอเคครับ แล้วก็ ในส่วนของราคานะครับ ราคาของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บวกๆนะครับ ตอนนี้ ก็สามารถ หาหรือว่า pre-order ได้ตรงนี้นะครับ